สองคันนี้ถ่ายตอนวิ่งเข้า วิ่งเข้า เดี๋ยวจะวิ่งความเร็ว ทำไมไปติดที่ไหนเมื่อกี้เนี่ย ฮะ ไม่หลังขึ้นเหรอ
อ่า ไม่ติดแล้ว ครับเมื่อสักครู่กล้องมันตัดไปนะครับก็เลย เมื่อวานลืมแนะนำจะความพิเศษของเจ้า พื้นฐานของ เอ็ม เจ็ดหนึ่งห้า ของฮัมวี่คันนี้นะครับ เมื่อก่อนเป็น เอ็ม เจ็ดหนึ่งห้า เนี่ย มันจะมี free lock ตัวนี้มาให้เห็นไหมครับ คำว่า free lock เนี่ยก็คือเราสามารถที่จะปลดล็อกจากหัวเพลาเนี่ยได้ ปลดเสร็จเพลากลางตอนวิ่งเพลากลางจะไม่หมุนไม่ต้องลากเพลาไปด้วยเห็นไหมครับ อ่า หรือเราจะล็อกไว้เลยก็ได้แล้วเราก็เข้าโฟจากข้างในแต่ครั้นี้ถ้าเราต้องการประหยัดน้ำมันเนี่ย เราไม่ต้องลากเพลากลางมาด้วยเราก็ปลด free lock ตรงนี้แต่เวลาเราเข้าเกียร์ four wheel ถ้าเราจะใช้ four wheel ข้างหน้าเราจะเป็นจะต้องมาล็อกที่หัวเพลาบิดเข้าตำแหน่งล็อกนะครับ เห็นไหมครับมันจะมีฟรีกับล็อกเนี่ยอันนี้ฟรีอันนี้ล็อกเขาเลยเรียก free lock อ่าเป็น ข้อดี ที่มีติดมาให้ด้วย ก็เมื่อสักครู่คู่ก็ทดลองนะครับเนี่ย <laughs> ทดลองสมรรถนะ มันก็จะแรงแบบ เสียงมันจะไม่แผดนะ ฮัมวี่มันจะแรงแบบ เสียงมันจะนิ่มๆนุ่มๆอ่ะ แต่กำลังมันจะเยอะ มันจะไม่แผดเหมือนในพวกนี้ ถ้า อ่าสองสองคันนี้เขาจะแผด เขาจะแผดเสียงคันนี้เขาจะ ออก ออกไม่แผด อ่าข้อดีของคันนี้นะครับ ก็เลย <laughs> ตัดให้เพื่อนดู เวลา วิ่งก็ไม่ค่อยมีพื้นที่จะลุยเท่าไหร่นะแถวเนี้ยก็จะมีอยู่สนามหญ้าข้างๆแหละ เดี๋ยว รอ นาเข้ามาเกี่ยวข้าวตรงนั้นสักนิดนึงก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปเล่นในนา <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยว เขาจะรังเกียจเอาไม่ใช่อะไร <laughs> ก็ขอบคุณมากๆครับที่ติดตาม รับชม รับ ฟังเป็นกำลังใจให้เรานะครับช่อง เอ็ม สามสิบห้า Thailand ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ